สวัสดีครับผม ตอนนี้ อ่าผมอยู่ที่หน้าร้านจักรยานนะฮะ ของคุณลุงสมบูรณ์นะฮะ อ่าสะพานใหม่ นะนี่ ร้านจักรยานสมบูรณ์นะฮะมีราคาบอกเรียบร้อยเลยแล้วก็เบอร์โทรนะฮะศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง ห้า เจ็ด สาม เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก สาม สาม สี่ สาม ห้า ห้า สาม สี่นะฮะนี่ นะฮะ อยู่ที่สะพานใหม่นะฮะพหลโยธิน หกสิบเก้าทับหกนะฮะ หกสิบเก้าทับหกโอ้นี่ สองพัน เองเว้ย โอ้ สองพัน กว่าบาทนะฮะ บี เอ็ม เอ็กซ์ ก็มีนู่น ตอนนี้ฝนตกนะฮะฝนตกเข้ามา ฝนตกหน่อยละ นี่คันนี้ สี่พัน จักรยานแม่บ้านต้องมีอะไรดีนะ สี่พัน เนี่ยที่ลงที่ล็อกครบ เนี่ยส่วนใหญ่ก็ สองพัน นะฮะจักรยานแม่บ้าน สองพัน ก็มี ฝนตกเลยนะฮะฝนตกหนักนอกจอกๆเลยนะต้องเก็บรถเลยเนี่ย นี่จักรยานพับนะฮะ เนี่ย Smart Connection นะฮะของอะไรไม่รู้เนี่ย เอ่อที่นี่นะฮะเขาบอกว่าเออแกขายไม่แพงนะสามล้อ นี่นะฮะจักรยานสามล้อ อู้สามล้อสองล้อหน้านี่ นี่ใครถามหา คือคือ สองล้ออยู่หน้านะฮะนี่สองล้ออยู่หน้าขยับอย่างนี้เลย นี่นะห้าพันบาทสงสัยต่อรองได้นะฮะ ดาฮอนก็มีนะฮะนี่ รุ่นไหนไม่รู้นี่ ดาฮอน เอส ยู วี นะฮะ นี่โอ้โหดาฮอนคันนี้ เอส ยู วี ศูนย์หก นะ นี่ ซาบ โอ้โหนี่รถสปอร์ตเลยลัมโบกินี่นะฮะเนี่ยโหคันนี้สวยนี่ฮะ ลัมโบกินี่ แล้วก็มี บี เอ็ม เอ็กซ์ นี่ออสติน ออสตินมินิ นี่แล้วก็รถนี่ นะฮะ มีข้างในบ้านด้วยนะฮะพอดีฝนตกนะเลยเก็บเข้าบ้านหน่อย นี่มีหลังคาไม่เป็นไร เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ที่ลุงแกนั่งอยู่นี้ไปไหนแล้วอ่ะคุยแป๊บเดียวไปแล้ว เฮ้ยโคคาโคล่าก็มีนะฮะขอโทษนะ นี่จักรยานโคคาโคล่าใครเคยเห็นบ้างฮะ โคคาโคล่านี่ เด็ดจริง
เริ่มเลยครับผม สวัสดีครับนะฮะขอต้อนรับนะฮะเข้าสู่
เป็นสวย นี่ฮะสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สิบแปดปี คอย
อ่านี่กำลัง modify เลยนะฮะ modify รถอยู่เลย อันนี้เข้ามาซ่อมเหรอครับวะหรือว่าไงเนี่ย
รถมา
รถมาใช่ป่ะ
ประกอบไม่หมด
อ๋อยังประกอบไม่หมดเลย นี่เยอะแยะเลยนะฮะ ดูนะโอ้โห มีสองล้อ รถสามล้อสองล้อหน้าด้วยนะลุง ขออนุญาตไปถ่ายหน่อยนะ
ครับ
ถอดรองเท้าไหมเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
ได้เนาะ โอ้นี่มีคนอยากได้เยอะนะไอ้สองล้อหน้าเนี่ย ใครสนใจเนี่ยมาดูได้เลย เนี่ยอย่างเงี้ยถามผมมาเยอะเลยนะสองล้อหน้าตรงผมเห็นสองคันแล้วนะเนี่ย เนี่ย เนี่ย อันนี้สามล้อ นี่ห้าพันนะฮะห้าพันเมื่อกี้เห็นห้าพันนี่สองล้อหน้าสวยๆห้าพัน ห้าพันนี่ต้องลดได้แน่นอน งานนี้นี่โอ้โหเช็คทับป้ายไปเลยเว้ย ยังลดกันได้ไม่ลงราคาพวกเนี้ย
ลดได้นิดหน่อย
ลดได้นิดหน่อยนะเนี่ยเห็นห้าพันเนาะส่งต่างจังหวัดไหม
ส่งครับ
สามล้อส่งได้ไหมครับ
ส่งได้
ส่งได้ โอ้สามล้อก็ส่งได้ใช่ป่ะ
ส่งได้ครับ
ส่งได้หมดอ่าใครอยากได้นะ สนใจนะฮะสามล้อสองล้ออยู่ข้างหน้าเนี่ยถามผมมาเยอะเลย เนาะแล้วก็เดี๋ยวค่าส่งก็ตามจริงใช่ไหมส่งไปที่ไหนก็ว่ากัน
ครับผมตาม ครับ
แล้วก็เมื่อกี้เก็บไว้ในห้องนู้นเยอะแยะเลยอ่ะ นี่ นี่ลุงทำอะไรอยู่เนี่ย กำลัง
เปลี่ยนสายเบรก
โมอะไรอยู่เนี่ย เนี่ยทำเองเลยนะฮะทำเองหมดเลยทำทันไหมเนี่ย <laughs> อืม นี่ฮะสนใจมาเลยฮะมีส่งต่างจังหวัดนะส่งเนาะ ส่งส่งทุกคันเลยนะลุงนะ ทุกแบบทุกสไตล์เลยนะ ส่งหมดเลย เดี๋ยวผมขออนุญาต เดี๋ยวลุงขออนุญาตเข้าไปดูฝั่งนี้หน่อยนะ
ได้ครับ
นี่เดี๋ยวเข้าไปดูนะฮะเพราะว่าฝนตกนะเขาเอามา หลบในนี้อึ๊บ โอ้นี่นี่นี่ นี่นะฮะ แม่บ้านก็มี นี่นี่สองพันห้านะฮะจักรยานพับเนาะ เริ่มต้นกันที่สองพันห้านะฮะแล้วก็มีพวกนี่ไฮบริด ไฮบริดเท่าไหร่ติดป้ายไว้ป่ะ แกต่อได้นะพูดง่ายไม่เป็นไรมาดูได้นะฮะนี่สี่อันนี้สี่พันนะไฮบริดสี่พัน นี่ เมอริด้านะฮะสี่พันเองนะ เอาเว้ย ระดับเมอริด้าสี่พันไม่ใช่เล่นๆนะฮะ คือถือว่าถูกมาก นี่ อันนี้อะไร เพอร์ซิชั่นเหรอ ดูก่อนดิเท่าไหร่ นี่มีเสือหมอบด้วย สี่พันเสือหมอบนี่ นี่นะเสือหมอบไฮบริดนะเอ้ยไม่ใช่เสือหมอบวินเทจ สี่พันเองนะฮะของอะไรไม่รู้เนี่ย ซีออสป่ะ หาสวิตช์ไฟ ผมจะ สวิตช์ไฟก่อนนะเปิดไฟก่อน มีไหม หาสวิตช์ไฟไม่เจอ เจอแล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว อ๋อไม่ใช่สวิตช์ไฟ กดเปิดตรงไหนวะ ไม่ได้นี่นะฮะ หลายคันเลยนะ มีจักรยานพับนะฮะแล้วก็จักรยานแม่บ้าน มืดไปหน่อยนะขออภัยครับ กาฟิต กาฟิตน่าจะประมาณ สี่พัน นะตรงนี้เขาเขียนป้ายไว้ สี่พัน แล้วก็มีอะไรเนี่ย นี่สกูตเตอร์สกูตเตอร์แฮนด์บีมเอ็กซ์นี่สกูตเตอร์นะฮะไว้เข็น แกแกมีเพียบเลยนะ สนใจก็ลองติดต่อมานะฮะลองโทรมาหาแกดู แกส่งหมดนะฮะส่งหมด นะฮะ เข้ามาดูได้นะฮะจอดรถตรงนี้ได้หมดเลย เรียงเป็นตับเลยนี่ สองพัน สามพัน บาทนะฮะ สี่พัน บาทเยอะแยะ นี่ ผมจะ อันนี้ให้ดูแบบเต็มๆเลยดีกว่า นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ฝนตกเนาะ แลมโบมีหลายคันเนาะนี่ สวยนะแลมโบกินี่เนี่ย เห็นยี่ห้อแล้วว้าวเลย ยิ่งคันแดงๆยิ่งสวยนะ
รถไฟฟ้า สองร้อยห้าสิบ
โอ้เพียบ
อร่อย
คุยกันได้นะฮะสบายๆนะลุงแกใจดีแกไปขายที่ตลาดนัดจักรยานด้วยนะฮะทุกวันเสาร์ต้นเดือนนะ ถ้าไม่สะดวกมาที่นี่ไปเจอที่ตลาดนัดจักรยานนะฮะอยู่ที่แจ้งวัฒนะนะฮะ แกเปิดบูธอยู่แถวๆอเมซอนนะฮะ หลังร้านกาแฟอเมซอนเนาะ แต่ถ้าเกิดมาที่นี่ได้นะหกสิบเก้าทับหกนะฮะหกสิบเก้าทับหก พหลโยธินนะฮะ เอ่อขาออกนะฮะขาออกไปสะพานใหม่เนาะ มันก็มา มาชมได้เลยนะฮะ เลือกได้เลย แกรับซ่อมด้วยนะฮะเนี่ยเอามาให้แกดูให้ได้นะ อุปกรณ์เพียบเลย เครื่องไม้เครื่องมือนะฮะ รับซ่อมจักรยานด้วยนะฮะ เครื่องมือสักขนาดนี้ จักรยานเด็กมาเพียบเลยซ่อมเพียบ โอ้โหดูรถสามล้อดีกว่า